มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงพลสะอื้นน้ำตาไหล เปิดใจครั้งแรกหลังตกเป็นผู้ต้องหา คิดถึงหลานเสมอค่ะ จากกรณีนายชัยพลหรือว่าลุงพล อายุ 45 ปีผู้ต้องหาหมายจับของศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ได้ยื่นขอประกันตัวศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งให้ประกันตัว โดยมีการนำหลักทรัพย์ 180,000 บาท ออกข้อกำหนดหากไม่ปฏิบัติตามจะถูกเพิกถอนการประกันตัวนั้น นายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลกล่าวว่า ขอบคุณศาลและจะสู้ทุกอย่างตามกระบวนการ บอกได้คำเดียวว่าดีใจที่มีโอกาสได้ออกมาต่อสู้คดี ศาลท่านมีความยุติธรรมมาก ต้องขอขอบคุณ ผมไม่มีพฤติกรรมหลบหนี มีพฤติกรรมธรรมดาทุกอย่างธรรมดา มียูทูบเบอร์มาไลฟ์สด ถ่ายทอดกันตลอด เป็นพฤติกรรมเปิดเผย เมื่อถามถึงความรู้สึกที่ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาลุงพลได้นิ่งไปนะคะ และน้ำตาคลอก่อนเปิดเผยความรู้สึก ว่าด้วยเสียงสะอื้นว่ามันก็เหมือนบทเพลงที่ผมร้องคิดถึงอยู่เสมอ เมื่อถามถึงที่ร้องเพลงในห้องขังเมื่อคืนที่ผ่านมา ลุงพลเองกล่าวว่ารู้สึกคิดถึงเรื่องเก่าๆที่เคยเกิดขึ้น ก็เลยร้องเพลงออกมาคิดถึงน้องชมพู่ ขอให้น้องไปอยู่ในภพที่ดีกว่า จากนี้เตรียมไปทำพิธีเรียกขวัญตามความเชื่อของชาวภูไทยต่อไปค่ะ เมื่อถามว่าแม่น้องชมพู่ได้เจอกันหรือไม่ ลุงพลกล่าวว่าเจอ แต่ไม่ได้พูดอะไรกัน เรายังหวังดีกับญาติเหมือนเดิม นับจากวินาทีนี้คือให้อภัยทุกคน แต่จะกลับมาเหมือนเดิม คือต้องใช้เวลา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ